الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตให้กับเราอย่างมากมาย เนียมัตที่เป็นในเรื่องของทางนำนะครับฮิดายะห์ที่พระองค์ทรงโปรด นำทางเราให้เรานั้นรู้จักอิสลามรู้จักอัลลอฮ์ รู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และ ให้เรารู้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วนั้น เราจะต้องไปเผชิญกับสิ่งใดเราจะต้องไปพบกับสิ่งใด ซึ่งอันนี้คือเป็น เนียมะห์อันยิ่งใหญ่นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ ท่ามกลางอุปสรรคต่างๆหรือว่าการทดสอบในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าการที่มีริสกีที่จำกัด หรือว่าถูกทดสอบในเรื่องของความยากลำบากอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเราได้รับฮิดายะห์เราได้รับรู้ว่าชีวิตนี้คือการทดสอบและเมื่อเราตายไปแล้วเราจะพบกับสิ่งที่เราได้ทำในโลกดุนยานี้อันนี้เป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่เป็นฮิดายะห์เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่ ทำให้เรานั้น สามารถที่จะ วางตัวเราแล้วก็ปฏิบัติตัวเราว่า เพื่อที่เราจะได้เตรียมไปพบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานมาให้กับเรานะครับแล้วก็พระองค์ทรงตรัสไว้ในอายะห์หนึ่งว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูน แท้จริงเรานั้น ก็คืออัลลอฮ์นั้น ได้ประทานซิกรหรือว่าอัลกุรอานนี้มานะครับให้กับบรรดา มุมินนะครับให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประชาชาติของพระองค์นั้นของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น วะอินนาละฮูละฮาฟิซูนและเราก็คืออัลลอฮ์นั้น จะเป็นผู้ที่ดูแลรักษา อัลกุรอานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาการปกป้องปกปักรักษาอัลกุรอานของอัลลอฮ์นั้นมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า ท่านอัลลอฮ์นั้นได้ทรง เลือกสรรบรรดา ซอฮาบะห์นะครับที่ จดจำ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหลังจากนั้นมาเราจะเห็นว่ามีผู้ที่จดจำหะดีษของท่านนั้นเป็นจำนวนมากมายและ เมื่อมาถึงยุคของอิหม่ามต่างๆที่ได้รวบรวมหะดีษนั้นนะครับ อัลลอฮ์นั้นได้ให้ความทรงจำกับบรรดาอิหม่ามเหล่านี้นะครับผู้ที่รวบรวมหะดีษต่างๆนั้นคืออิหม่ามบุคอรียกตัวอย่างเช่นอิหม่ามบุคอรีมุสลิมและอื่นๆนั้นนะครับ เขามีความสามารถที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเขาในการจดจำหะดีษเป็นแสนแสนหะดีษนะครับโดยที่ รายงาน ชื่อของผู้รายงานเนี่ยนะครับเขาก็สามารถจดจำได้ทั้งชื่อและชื่อของพ่อนะครับ แล้วก็หะดีษหนึ่งน่ะมีประมาณอาจจะ5คนหรือ7คน เขาจำได้หมดแล้วก็จำตัวบทหะดีษด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการที่อัลลอฮ์รักษา อัลลอฮ์ทรงรักษาอัลกุรอานนะครับ ด้วยวิธีการที่อัลลอฮ์นั้นให้ความสามารถความจำที่แม่นยำให้กับบรรดา อิหม่ามต่างๆนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่า อิสลามนั้นเป็นศาสนาแห่ง วิชาการเป็นศาสนาแห่งความรู้ เงื่อนไขของอิหม่ามบุคอรีนะครับก่อนที่ท่านจะเอาหะดีษ จากผู้รายงานเนี่ย ท่านจะต้องตั้งเงื่อนไขว่า จะต้องมีความ มีคนยืนยันมีผู้ยืนยันว่าได้พบกันแล้วด้วย นะครับหมายความว่าคนที่จะฟังหะดีษมาจาก อิหม่ามของเขาหรือว่าผู้ที่เขาได้รับฟังมาเนี่ย จะต้องยืนยันว่าได้เคยพบกันแล้วด้วย นี่คือความละเอียด ความละเอียดของท่านอิหม่ามบุคอรีแต่ท่านอิหม่ามมุสลิมนั้นบอกว่าถ้าได้ยืนยันว่าอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันหมายถึงว่าอยู่ในอายุเดียวกัน ได้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยอาจจะอยู่ในปีเดียวกันหรือว่าได้เป็นอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับก็พอแล้ว ท่านอิหม่ามมุสลิมก็จะรับหะดีษแล้วแต่อิหม่ามบุคอรีบอกว่าไม่ได้จะต้องมีการยืนยันมีข้อยืนยันด้วยว่าได้เคยสองคนนี้ได้เคยพบกันเพื่อที่จะ บอกเล่าหะดีษให้แก่กันและกัน เพราะฉะนั้นนี่คืออัลลอฮ์นั้นทรง รักษาอัลกุรอาน รักษาอิสลามเนี่ยนะครับด้วย คนที่มีความสามารถและมีความแม่นยำในเรื่องของความจดจำ แล้วก็ คนที่ไปเอาหะดีษอีกก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่ไปเอาหะดีษเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเขาไปแล้วเขาเดินทางเป็นระยะทางเป็นแรมวันเป็นแรมเดือนเนี่ย เมื่อ ไปเพื่อที่จะไปเอาหะดีษบทเดียวเนี่ยแต่เมื่อเขาเห็นว่าคนที่เขาจะไปเอาหะดีษนั้นน่ะ มีพฤติกรรมที่ไม่ดียกตัวอย่างเช่นว่า เรียกไก่มาเอาข้าวโรยแล้วให้ไก่มา พอไก่มาแล้วก็ไม่ให้ข้าว จับไก่มา เขาก็บอกว่านี่ถ้าเผื่อว่าเขาโกงกับไก่ได้เนี่ย เราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะโกงกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า เพราะนั้นนี่คือ คนยุคก่อนที่ยุคที่อิสลามถูกรวบรวมแล้วก็ คัดสรรมาให้ปราศจากสิ่งที่แอบแฝงเนี่ย เป็นแสดงว่า คนยุคนั้นนะเขาทุ่มเทอย่างมากพี่น้องทุ่มเทอย่างมากในการที่จะทำให้อิสลามเนี่ยเป็นอิสลามที่บริสุทธิ์ปราศจากสิ่งที่โกหกหรือว่าสิ่งที่แอบแฝงมา แต่นะครับ เป็นสิ่งที่ เราน่าภาคภูมิใจนะครับว่า ศาสนาที่เรานับถือเนี่ยเป็นศาสนาแห่งวิชาการเป็นศาสนาแห่งความรู้ที่อัลลอฮ์นั้นรักษา คน ที่เขารวบรวมกุรอานรวบรวมหะดีษเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความจำอย่างแม่นยำนะครับ แต่เมื่อ อัลกุรอานและหะดีษนั้นถูกรวบรวมมาแล้วเนี่ยนะครับจนกระทั่งมาถึงเราทุกวันนี้ นะครับ เรารู้สึกว่า เศร้าใจนะครับพี่น้องว่า อัลกุรอานเนี่ยอัลหะดีษเนี่ยนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกไว้อย่างละเอียดมากว่า เมื่อ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับที่อยู่กับท่านนบีเนี่ยเป็นแสนกว่าคนนะครับแสนกว่าคนและคนที่นมาซกับท่านนบีเนี่ยคิดดูว่าจะเป็นเท่าไหร่อาจจะเป็นหมื่นอาจจะไม่ถึงแสนแต่ว่าเป็นหมื่นคน เพราะนั้นเขาจะรายงานหะดีษหมดเลยรายงานหมดเลยว่า ฉันได้เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอย่างนั้นอย่างนี้ในการนมาซ เมื่อท่านนมาซเสร็จแล้วท่านจะหันมาทางซ้ายหรือทางขวา นะครับหรือว่าหันไปหน้าไปข้างหน้า หันไปที่คนบรรดามะมุม นี่คือรายงานหะดีษแล้วก็รายงานหะดีษบางบทเนี่ยบอกว่า การรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกเราะอู ซูเราะห์กะซาวะกะซาฟีศอลาติลมักริบ เขารายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เคยอ่านซูเราะห์ สั้นๆเนี่ยซูเราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับสั้นๆเนี่ยในยุคที่30เนี่ยในละหมาดมักริบในละหมาดมักริบ แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อ่านยุซที่29หรือว่า ยุซที่28หรือว่ามากยาวไปกว่านั้นในการนมาซฟัจร ซุบฮีนะครับ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าใครก็ตามที่มานมาซญะมาอะห์ซุบฮีเนี่ย เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับการยืนทั้งคืน ผลบุญมากเนี่ยนะครับเท่ากับการยืนทั้งคืนเนี่ย เพราะฉะนั้นแสดงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีความต้องการว่าให้นมาซ ซุบฮีเนี่ยอ่านยาวๆ เพื่อจะให้ได้รับผลบุญเท่ากับยืนทั้งคืน แต่เมื่อเรามาถึงทุกวันนี้นะครับ เราไม่ได้สนใจใยดีกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านจะอ่านอะไร ถ้าเรารู้ว่าท่านบอกว่า ได้รับผลบุญทั้งคืนคนที่มานมาซซุบฮีเป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยจะได้รับผลบุญเท่ากับยืนทั้งคืนเนี่ยแต่เรากลับไปอ่าน ซูเราะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านในเวลามักริบน่ะ แล้ว เราคิดว่าเราจะได้รับผลบุญเท่ากับยืนทั้งคืนไหม นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามและมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่บอกว่าใครก็ตามที่นมาซ อิชา ในญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยเท่ากับเขาจะได้รับผลบุญเท่ากับยืนครึ่งคืน แสดงว่าท่านนบีแล้วก็มีหะดีษบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เคยกาในยักเราะหมายถึงว่าท่านทำเป็นประจำ ในการนมาซอิชานั้นท่านอ่านซูเราะห์ ยาวๆหน่อยแต่ว่าสั้นกว่าซูเราะห์ที่อ่าน ในละหมาดซุบฮีนะครับเพราะนั้น นี่ก็คือว่าท่านบอกว่าได้รับผลบุญเท่ากับยืนทั้งครึ่งคืนเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องอ่านให้ยาวเหมือนกับที่ท่านนบีอ่านด้วย นะครับเพราะฉะนั้นมันมีฮิกมัตต่างๆที่ว่าทำไมท่านนบีจึงบอกว่าได้รับผลบุญมากเพราะอะไรเพราะเขาอ่านยาวแต่เราทุกวันนี้เราไม่ได้สนใจว่า ท่านนบีจะอ่านอะไรเราก็อ่านไปตามใจเพราะฉะนั้น มาถึงยุคนี้นะครับพี่น้อง เป็นยุคที่ว่า น่าเศร้าใจเป็นยุคแห่ง วิชาการเป็นยุคที่ว่า เทคโนโลยีเนี่ยล้ำสมัยเทคโนโลยีเนี่ยเจริญก้าวหน้า เราต้องการจะหาข้อมูลอะไรเนี่ยเรากดไปใน Google ได้เลยว่า เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เราต้องการค้นหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอาหรับหรือภาษาอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ เขาจะบอกมาเลยแล้วก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆที่บอกว่า ในเรื่องนี้ในเรื่องกุรอานอายะนี้เนี่ย จะมีเว็บไซต์นี้บอกว่ามีความหมายอย่างนี้เว็บไซต์นี้บอกว่ามีความหมายอย่างนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เปรียบเทียบได้ว่า ในเรื่องของอายะกุรอานอายะเนี่ยมีความหมายอย่างไรบ้าง เพราะนี่คือความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีแต่ เป็นที่น่าเศร้าใจนะครับว่า เราจะเห็นว่าพี่น้องจำนวนมากมายเนี่ย ไม่ทราบว่าเขามีจุดยืนอย่างไรกับ ความพยายามความทุ่มเทพยายามที่บรรดาซอฮาบะห์หรือว่าบรรดาที่เขาได้รวบรวมจดจำแล้วก็บอกหะดีษเล่าหะดีษมาเนี่ยแล้วก็บรรดาอิหม่ามเช่นอิหม่ามบุคอรีมุสลิมและอิหม่ามอื่นๆเนี่ยนะครับที่เขา พยายามที่จะทุ่มเทความสามารถในการรวบรวมหะดีษและคัดสรร สิ่งที่ถูกต้องในเรื่องของหะดีษเนี่ย จนกระทั่งว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาแห่งวิชาการเป็นศาสนาแห่งความรู้แต่มาจนถึงทุกวันนี้เราจะเห็นว่า มุสลิมเราเนี่ยปฏิบัติ อิบาดะห์เนี่ย ด้วยรูปแบบที่เขาไม่ทราบว่า เขาคิดอย่างไรนะครับกับความทุ่มเทของบรรดาอิหม่ามเนี่ยที่เขาพยายามทุ่มเทเพื่อจะให้ สิ่งที่มาถึงเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ เราจะเห็นว่าการทำบุญการทำอิบาดะห์ต่างๆการนมาด กออิบนะครับ การนมาดญะนาซะห์หรือว่าการนมาดหรือว่าการที่เรานมาดญะนาซะห์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไปฝังเนี่ยนะครับ มันก็มีหะดีษมีอะไรทั้งหมดแหละว่าเมื่อท่านอ่านดุอาอะไรแล้วก็ หลังจากนมาดแล้วท่านทำอย่างไรนะครับแล้วการที่ไปฝังเนี่ยทำอย่างไรเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้มีหมดในหะดีษเป็นอะไรเป็นความรู้ที่ถูกบันทึกไว้ทั้งหมดแล้ว แต่เราจะเห็นว่าพี่น้องมุสลิมจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่เขาทำตามใจชอบอ่ะ คือที่เขาทำแบบว่าฉันคิดว่าอย่างนี้ดีก็ทำเพราะนั้น ผลบุญนะครับหรือว่า ผลบุญต่างๆเนี่ยนะครับเราจะต้อง ทำตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับอย่างเช่นว่าการทำบุญเนี่ยถ้าบอกว่าเราจะทำบุญ จ่ายทานเนี่ยนะครับ จ่ายซอดะกอฮ์เนี่ยเราก็ทำได้จำนวนเท่าไหร่ก็ตามแต่ นะครับแต่ถ้าว่า นี่คือการทำบุญที่ว่าเปิดกว้าง แต่ว่ามีการทำบุญบางประเภทเนี่ยที่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกเลยยกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อมีคนตายในหมู่พวกท่าน ครอบครัวท่านตายเนี่ยนะครับ พ่อตายแม่ตายหรือว่า พี่น้องตายเนี่ย เมื่อได้เวลา20วัน40วัน50วัน60วันแล้วเนี่ย ท่านจะต้องทำบุญนะ อันนี้ไม่มี ในเมื่อไม่มีแล้วเนี่ยนะครับเราเป็นศาสนาแห่งความรู้เป็นศาสนาแห่งวิชาการที่อัลลอฮ์บอกว่าเราจะรักษาอัลกุรอานอันนี้นะครับเราได้ประทานอัลกุรอานอันนี้แล้วก็อิสลามอันนี้และเราจะรักษามันไว้ หมายถึงรักษาอัลกุรอานและรักษาอิสลามด้วย แต่เรากลับไปเล่น ทำอะไรตามใจชอบอย่างนี้ มันไม่ใช่เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไร มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุน ใครก็ตามที่ว่าอุปโลกนะครับอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซาในเรื่องศาสนาอันนี้เนี่ย ที่ว่าฉันทำไว้เป็นแบบอย่างให้หมดแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำทุกอย่างให้เป็นแบบอย่างหมดแล้ว แต่ว่าใครก็ตามที่ทำแปลกไปจากที่ท่านนบีทำเนี่ย มันอะฮดะซฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮูสิ่งที่มันไม่ได้มาจากศาสนา มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาจากสิ่งที่ฉันได้ทำไว้แล้วเนี่ยฟะฮุวะรัดดุน ดังนั้นการงานเหล่านี้ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทอย่างไรคุณจะเสียเงินไปเท่าไหร่คุณจะทำอย่างไรก็ตาม ฟะฮุวะรัดดุนมันจะถูกปฏิเสธมันจะไม่ถูกยอมรับจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้รับการยอมรับผลบุญจากอัลลอฮ์นั้นน่ะจะต้องทำด้วยอิคลาสนะครับ เป็นเงื่อนไข2ประการที่สำคัญก็คือ1ต้องทำด้วยอิคลาส2จะต้องปฏิบัติด้วย แบบอย่างที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่คิดว่าฉันคิดว่าอย่างนี้ดีฉันก็ทำ โดยที่ไม่ได้สนใจใยดีกับสิ่งที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะนั้น หะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยถือว่าเป็นหะดีษที่ว่าถูกต้องที่สุดแล้วหลังจากรองลงมาจากอัลกุรอานนะครับแต่ถ้าว่า เราไปดูนะครับว่าในหะดีษที่ว่าซอฮีฮ์เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับที่เราจะเอามาปฏิบัติไม่ว่าจะเรื่องของฟะฎออิลุลอามาหรืออะไรก็ตามแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเอาหะดีษดออีฟหรือว่าอะไรเลยเพียงพอแล้วถ้าเราทำเฉพาะหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยถือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความตักวาแล้วนะครับถ้าเราสามารถปฏิบัติหะดีษที่ซอฮีฮ์ได้มากๆเนี่ยถือว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วที่เราพยายามที่จะปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะขอเรียกร้องนะครับว่า จึง อยากจะขอเรียกร้องนะครับว่าให้เรานั้นมาทบทวนตัวเองนะครับว่า อิสลามนั้นเป็นศาสนาแห่งความรู้เป็นศาสนาแห่งวิชาการ นะครับแต่ทำไมเราจึงมาปฏิบัติแบบ ไร้วิชาการไร้ความรู้ทำตามใจชอบแล้วคิดนะครับคิดดูนะครับว่าเราจะได้รับผลบุญหรือไม่ในวันกิยามะห์นะครับในเมื่อเราทำในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ทำมันเป็นประหนึ่งกับว่าประหนึ่งว่าเรานั้นรู้ดีกว่าท่านนบีหรือประหนึ่งว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านนบีนั้นไม่ได้บอกสิ่งเหล่านี้ท่านนบีปกปิดเอาไว้ไม่ได้บอกสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเราจึงต้องมาทำเองนะครับเพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ว่ามันเป็นกระจกเงาว่าเราเนี่ย ว่าเราเนี่ย คิดว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะปกปิดความรู้หรือนะครับในการที่เรามาทำเอาใหม่ๆเนี่ยนะครับเพราะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรานั้น คิดทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันถูกต้องแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกต้องเราก็สามารถที่จะปรับปรุงตัวเองและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก่อนที่ความตายจะมานะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะเตาบะห์ตัวเราได้ก่อนที่เรานั้นจะได้ประสบกับความตายว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วนั้นมันผิดไปแล้วขอพระองค์ทรงโปรดอภัยโทษให้กับฉันด้วยเถิดหลังจากนั้นเราก็ตั้งต้นใหม่ในการที่เราจะทำความดีนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม